อยู่กับคนอื่นนั้นแต่ละคนก็มีปัญหา ของส่วนตัวด้วยกันทั้งนั้น คนมีปัญหา มารวมกับคนที่มีปัญหากันเยอะๆ ทำให้สิ่งแวดล้อมมีปัญหา ความทุกข์ทรมานความเครียดก็ระบาด เมื่อเราไม่อาจจะแก้ตรงนั้นได้ มาปรับปรุงคนอื่นได้ ไปตามความปรารถนาของเรา เราแก้ไม่ได้ก็ ต้องทำอย่างเนี้ยหยุดกันนิ่งอยู่กับตัวเอง พอใจใสเห็นดวงธรรมใสกายภายในใส องค์พระใสๆเราก็จะอยู่เหนือ สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เหมือนลิ้นที่อยู่ในปากงูพิษงูพิษกัดคนตายแต่ลิ้นอยู่ใกล้เขี้ยวพิษไม่เป็นไร เราจะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมได้เอง ด้วยตัวของตัวเองเลย เป็นไปตามธรรมชาติ และสิ่งดีๆก็จะค่อยๆขยายจากตัวเรานะ ไปสู่คนข้างเคียง พอไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันก็จะเกิดกับเรา โดยที่เราไม่รู้สึกตัว ที่ถ้าลูกทุกคนให้ความสำคัญอย่างนี้ได้ก็ เราจะมีความสุข ในทุกคนทุกแห่ง และปล่อยให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขตามไปด้วย